เรามาดูกันนะคะว่าบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วเขาอยากที่จะสื่อสิ่งใดมายังทุกท่านในวันนี้นะคะ สำหรับใครก็ตามที่ผ่านมาเจอคลิปในวันนี้ค่ะ ใบแรก try something new ก็คือการเริ่มต้นสิ่งใดก็ตามที่เป็นสิ่งใหม่ๆค่ะ เขาอยากที่จะให้ตัวของคุณลืมอดีตอันใดก็ตามเนาะที่เคยเจ็บช้ำหรือว่าปวดร้าวจากการจากไปของเขาค่ะ forgive ก็คือการให้อภัยนะทุกท่านการให้อภัยตัวเอง อย่าโทษสิ่งใดก็ตามค่ะว่าเป็นความผิดของทุกท่านในการจากไปของเขาอยากให้ตัวของคุณเองเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ทำสิ่งใดก็ตามที่คุณปรารถนาอยากที่จะทำก่อนที่เขาจะจากไปค่ะ ถ้ามีสิ่งใดก็ตามที่ทำร่วมกันเอาไว้ก่อนหน้านี้เขาอยากให้คุณได้ปิดจบทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะคะ